สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไปทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Yamaha Filano คันนี้กันนะครับอ่าโดยปกติแล้วนะครับ Yamaha Filano เนี่ยนะครับเขาจะใช้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าจุดสาม แอมป์แต่นะครับเนื่องจากงบประมาณของลูกค้ามีน้อยนะครับงบประมาณมีจำกัดดังนั้นเราจะใช้เป็นอะไหล่นอกศูนย์นะซึ่งอะไหล่นอกศูนย์นะครับเราจะ ไป จับมาทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ก็ไม่ได้เราจะเลือกเอาเป็นเพียงบางแบรนด์นะครับถ้าหากว่าใครใช้แบรนด์นี้อยู่นะครับท่านจะได้คำตอบอะไรดีๆเข้ามาสำหรับรถรุ่นนี้นะครับทุกท่านนะ ใน แบตเตอรี่ตอนนี้มีไฟอยู่ สิบสามโวลต์กว่าๆนะครับ สิบสามโวลต์นิดๆถ้าหากว่าเราเปิดสวิตช์กุญแจมันก็จะลดลงไปนั่นแหละนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่อยากจะสื่อถึงสิ่งที่อยากจะบอกก็คือนะครับ แบตเตอรี่ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะว่า ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะถ้าเป็นของนอกศูนย์ส่วนมากมักจะเขียนตัวเลข over ไว้ก่อนนะมักจะเขียนตัวเลข over ไว้ก่อนนะอ่าทีนี้นะครับถ้าแบตเตอรี่มัน over จริงๆ over เยอะๆเนี่ยไฟมันจะไม่ชาร์จนะเพราะว่าระบบเขาคำนวณมานะครับให้ชาร์จแรงดันเท่านี้เต็ม แล้วจะหยุดทำการชาร์จนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะครับอ่าที่เรามาตัวนี้เขาบอกว่าหกแอมป์นะครับเขาบอกว่าหกแอมป์นะอ่าทีนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยโดยปกติวงจรชาร์จเนี่ยถ้าไฟมันชาร์จอยู่ตลอดเวลาแบตเตอรี่มันจะร้อนและมันจะเสื่อมเร็วดังนั้นผู้ผลิตนะครับเขาจึงออกแบบมานะครับให้ชาร์จพอเต็มแล้วตัดนะครับพอเต็มแล้วตัดระบบพอไฟตกนะครับมันถึงจะชาร์จเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านมันก็จะทำงานอยู่แบบนี้นะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้นะครับเราจะ test ให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูว่าแบตเตอรี่นอกศูนย์แบรนด์นี้ที่เขาเขียนว่าหกแอมป์เนี่ยนะครับ ไฟมันจะชาร์จเข้าไหมนะครับเวลาเราติดเครื่องเดินเบาเร่งเครื่องนะครับไฟมันจะชาร์จเข้ามาที่แบตเตอรี่ไหมนะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่าโดยปกติพื้นฐานถ้าหากว่าไฟชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสิบสี่ขึ้นนะครับ สิบสี่จุดห้า นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาทำการ test ดูนะอันนี้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟมันก็จะลดลงมาแบบนี้เพราะว่าไฟมันวิ่งออกไปที่ไฟเรือนไมล์ไปที่ไฟหน้าไฟท้ายบ้างละนะครับอ่านะครับอันนี้เราก็เข้าใจกันอยู่นะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเราก็ อ่าได้ค่าแบตเตอรี่ณปัจจุบันนะครับอ่าสิบสองปลายๆนะครับอ่าทีนี้เมื่อเราทำการติดเครื่องนะครับทุกท่านเมื่อเราทำการติดเครื่องในรอบเดินเบาไฟมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับทุกท่านโดยปกติถ้าไฟในแบตเตอรี่มีสิบสองไฟชาร์จจะมาสิบสามนะครับถ้าไฟในแบตเตอรี่มีสิบสามไฟชาร์จจะมาสิบสี่นะครับจะมามากกว่าแบตเตอรี่หนึ่งโวลต์เสมอนะครับทุกท่านนะ อ่าโดยนะครับในเคสนี้นะครับแบตเตอรี่ของเรามีไฟเดิมอยู่แล้วสิบสามโวลต์นะครับอ่าเวลาเราติดเครื่องเร่งเครื่องไฟมันก็จะมามากกว่าหนึ่งโวลต์นะครับและนะครับที่สำคัญไฟชาร์จของรถคันนี้สามารถควบคุมนะครับควบคุมให้ไฟชาร์จเสถียรมากๆเลยนะครับไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงเลยรอบเดินเบากับเร่งเครื่องนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับทุกท่านก็ถือว่าระบบไฟดีไฟชาร์จได้นะครับนั่นหมายความว่าเราเอาแบตเตอรี่นะครับของนอกศูนย์บางยี่ห้อมาใส่เออมันก็ทำงานได้เป็นปกติแต่บางยี่ห้อมันอาจจะไม่ชาร์จเลยนะครับเพราะว่าแอมป์มันเกินแบบนี้นะครับทุกท่านนะอ่าโดยอันนี้นะครับอ่าแบตเตอรี่เราใส่เป็นทรงเดิมขนาดเท่าเดิมนะครับเพียงแค่ว่าเป็นของนอกศูนย์แค่นั้นเอง